ไปทางวัดบางบ่อได้ แต่ท่านจะเข้ามาตอนนี้สถานนี้ก็ปิดแล้ว เป็นถนนปิดแล้ว หรือว่าท่านออกไปแล้ว จะไปทางเคหะนะครับ หรือจะไปทางเส้นวโรชานะครับ ก็ออกได้ แต่ท่านขาเข้าตอนนี้ปิดแล้ว ก็ขอประชาสัมพันธ์หรือว่าแจ้งให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่ใช้ยานพาหนะ นะครับ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ที่ทางท่านจะเข้ามาทางธนาคารนะครับ ตอนนี้ก็คงจะเข้าไม่ได้แล้วล่ะ
อันนี้ ทีมงานอะไรครับพี่
ก็มีเจ้าหน้าที่คงจะปิดแล้ว
ทีมงานอะไรครับ
นะครับแล้วตอนนี้ก็ข่าวดีเลย
น้องใหม่เหรอครับ น้องใหม่ซาวด์แล้ว
นะครับ บางคนหลายท่านนี่ก็บอกเอ้ยบรรดาพ่อแม่พี่น้องนี่ยังหลั่งไหลกันมามีขาดสาย ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เปิดงานนะครับ บรรดาพ่อแม่พี่น้องก็มาปิดทองมาร่วมทำบุญนะครับ หรือว่ามาบริจาคนะครับจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนทองหรือจะมาบริจาคข้าวต้มข้าวผัด
วันนี้มาเจอเครื่องเสียงอยู่ที่งานหลวงพ่อปานนะครับ ที่ว่าการอำเภอบางบ่อครับ ก็เลยมา
นะครับ หรือว่าเป็นข้าวมันไก่
ถ่ายให้ชมกันครับผม เป็นบรรยากาศภายในงานครับ
อีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ที่ได้เอามาให้ทางคณะกรรมการได้รับประทานกัน นี่แหละครับก็ว่ากองทัพนี่ต้องเดินด้วยท้อง ถ้าไม่มีข้าวนะครับ อาหารนั้นให้พวกเราได้รับประทานก็คงจะไม่ไหว
ตู้เบสนี้ใช้ของอะไรครับพี่
เพราะว่าเจ้าหน้าที่หลายคนหลายท่านนะครับที่ก่อนจะจัดงานนี้ขึ้นมาได้
BV เหรอครับกี่นิ้วครับ กี่นิ้วครับ
จะเป็นอส.ก็ดีเทศบาลก็ดีหรือว่าจะเป็น
18 อ๋อ เสียงกลางเหรอครับ
ฝ่ายอบต.ก็ดีนะครับ
แค่นี้
ต้องร่วมด้วยช่วยกันจัดสถานที่กันมาเป็นเดือน แล้วก็กว่าจะประชุมตกลงกันได้ ก็ต้องใช้เวลากันถึง2 เดือนแล้วก็3 เดือนด้วยกัน นี่ถือว่า เราลงเอยแล้วถึงได้จัดงานกันได้ขึ้นมาอย่างสวยงาม
ทีมงานน้องใหม่ซาวครับ
นะครับ ถึงได้รูปแบบอย่างที่ ดีเลยทีเดียว นะครับ ก็บอกบุญไปยังบรรดาพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับเราจัดงานกันปีนี้เราจัดกัน 3 วันแล้วก็ 3 คืน
ท่านใดที่ เข้ามารับชมแล้วก็กดให้กำลังใจกันนะครับ
1 ปีเราจัดกัน1 ครั้ง นะครับ เดี๋ยวเราก็จะจบลงในวันที่ 10 นะครับ
มิกใช้ของ Soundcraft นะครับแล้วก็
8 9 10 แล้วก็ 11นะครับเราก็จะ
เครื่องปรุงก็จะมี BBX Level TA2 ครับ
เอาหลวงปู่นั้นนะครับ เข้าสู่มณฑปที่เดิมที่หน้าโรงพยาบาลบางบ่อ
แล้วก็จะมี Pre Cross ครับ
นะครับ ก็ในช่วงนี้หรือว่าท่านก็มีโอกาสแล้วเดินเข้ามาแล้ว
แล้วก็ EQ Power ก็จะเป็นของ Connect ครับขับเบส
ก็อย่าลืมมาปิดทองกันซะก่อน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์
เสียงกลางก็จะเป็น Microtech ครับ
นะครับ
4 Channel
วันนี้เราอาจจะอยู่ดึกกันสักนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ส่วน ตู้เบสก็จะเป็น BB 18 นิ้วครับ
นะครับพร้อมด้วยท่านอส.ทุกคนที่ดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชน
เสียงกลางก็ของ Big
พร้อมด้วยท่านนายอำเภอบางบ่อ ท่านกรกฎบุญญามิ่ง บางคนคงไม่รู้จักท่านก็ไม่เห็นนะ ท่านเดินตรวจ เมื่อกี้ท่านก็เดินออกรอบๆไปดูพ่อค้า ไปดูแม่ค้านะครับ ไม่ให้ใครรู้เลยนะครับ ท่านก็เดินไป 2-3 คนกับอส.นะครับ ถือว่าท่านอยู่ ฝ่ายปกครอง บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนบางบ่อ นะครับ แล้วก็จัดงานปีนี้เป็นปีที่
วันนี้ลงงานอยู่ที่อำเภอบางบ่อนะครับงาน
2นะครับปีแรกท่านก็เป็นประธาน
หลวงพ่อปานนะครับ
ปีที่ 2นี้ท่านก็เป็นประธานอีกด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนบางบ่อนะครับเป็นอย่างสูงกันเลยทีเดียว
ทีมงานน้องใหม่ซาวด์ครับผม
นะครับ นี่เห็นแล้วก็ชื่นใจเห็นแล้วก็ดีใจ นะครับ มีทั้งลูกมีทั้งหลาน มีทั้งปู่มีทั้งย่า มีทั้งตาทั้งยาย ทราบข่าวว่างานประจำปีปิดทองหลวงปู่ปานณ ว่าที่การ
ชอบเหรอ ครับ ของเราคุณภาพ ต่อได้
อะไรน่ากลัวจัด